เชียร์ละออสุขสบายไม่เอาบองปนกรุบเคลียร์เด้อจ้าเด้อสไตล์บุ๋มบุ๋มสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องสไตล์บุ๋มบุ๋มนะคะ วันนี้พาทุกคนมาชมน้ำตกสำโรงเกียรตินะคะ น้ำตกแห่งนี้เอ่ออยู่ที่บ้านสำโรงเกียรตินะคะ ตำบลบักดอก อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ก็เป็นสถานอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ที่อยากให้ทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศแบบว่าด้วยตัวเองนะคะ มันสดชื่นมากเลยนะคะทุกคน ยิ่งช่วงนี้นะคะ จะมีต้นไม้ จะมีดอกไม้นะคะ ดอกกล้วยไม้สวยๆนะคะ กำลังแบบว่าอยู่ในอากาศที่กำลังดีนะคะ ดอกกล้วยไม้บานสวยมากเลยนะคะ บริเวณด้านหน้าก่อน ก่อนจะเดินเข้าไปในน้ำตกนะคะ เดินลงไปในน้ำตกก็จะมีลานปลูกต้นไม้นะคะทุกคน ลานเดินเดินเดินเข้ามานะคะ ก็จะเห็นเนี่ยค่ะ กล้วยไม้นะคะ เพื่อนๆทราบไหมคะว่าเป็นพันธุ์อะไรนะคะ ถ้าเพื่อนๆทราบก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ปลูกข้างๆกับต้นกระบองเพชรนะคะ สวยงามมากเลยนะคะทุกคน มีตรงนี้ก็จะเป็นเป็นอีกโซนหนึ่งนะคะ ที่ปลูกกล้วยไม้มีหลายต้นมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ มีสีชมพูอ่อนๆ มีสีออกออกขาวแล้วนะคะ มีสีม่วงแซมนิดนึงนะคะ ดอกนี้ เป็นสายพันธุ์อะไรนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆทราบนะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นสีม่วงเข้มนะคะ สวยมากเลยค่ะ ก็อยู่พอจอดรถนะคะ เป็นลานจอดรถนะคะ เดินเข้ามา ก็จะเจอแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะ เดินเรากำลังเดินลงไปที่น้ำตกกันนะคะทุกคน ก็จะผ่านศาลปู่ตาตะเคียนทองนะคะ ขออนุญาตท่านนะคะ ขอให้คลิปปังๆนะคะ ขอให้เพื่อนๆติดตามเยอะๆนะคะ ขอให้เพื่อนๆกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นศาลปู่ตาตะเคียนทองนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปดูโซนบริเวณน้ำตกนะคะทุกคน
กัน เอ่อชมน้ำตกกันต่อเลยนะคะไปค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะ เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศรอบๆ โอ้ทุกคนร่มรื่นมากเลยค่ะ บรรยากาศดีมากเลย
เมื่อก่อนนั้นน้ำตกสำโรงเกียรตินะคะ จะมีชื่อว่าน้ำตกปีศาจนะคะ ตั้งตามชื่อหน่วยทหารพรานนะคะ ที่เข้ามาตั้ง หน่วยปฏิบัติการนะคะ อยู่ในบริเวณนี้นะคะ ก็เลยเป็นที่มาของ น้ำตกปีศาจนะคะ เป็นชื่อหน่วยปีศาจนะคะ เป็นหน่วยปีศาจ เป็น หน่วยทหารพรานนะคะ ตั้งแต่ ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะคะ แล้วก็จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ก็ได้ ปรับปรุงพื้นที่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ น้ำตกปีศาจก็เลยได้เปลี่ยนชื่อเป็นน้ำตกสำโรงเกียรตินะคะ ตามชื่อหมู่บ้านตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะทุกคน น้ำตกนี้มีแหล่งกำเนิด จากภูเขากันทุงนะคะ บนเทือกเขาพนมดงรัก เป็นน้ำตกขนาดกลางที่สวยงามแห่งหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษนะคะ อยากให้ทุกคนมาสัมผัสบรรยากาศน้ำตกนะคะ ธารน้ำไหลตรงนี้จะเป็นหน้าผานะคะ แล้วก็จะน้ำจะเป็นม่านน้ำไหล ลงสู่ข้างล่างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลำธารน้ำแบบสามารถเล่นได้นะคะ บริเวณนี้แต่ก็มีกั้นตะข่ายไว้นะคะ ก่อนจะถึงหน้าผาที่น้ำตกไหลลงไปนะคะ นี่นะคะบรรยากาศ รอบๆนะคะ ก็จะมีต้นเฟิร์นนะคะ ใบเฟิร์นใบใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ต้นมอส ขึ้นอยู่ที่หินนะคะ เกาะหินนะคะ ทุกคน ลำธารน่าเล่นมากเลยนะคะ เป็นลำธารหินนะคะ ทุกคน ธรรมชาติมากเลย ช่วงนี้อากาศดีมากเลยนะคะ น้ำใส เลยค่ะ แล้วก็มีความรู้สึกสัมผัสถึงความเย็นสดชื่นนะคะ อยากให้ทุกคนมาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมานะคะ ก็แวะได้นะคะ น้ำตก สำโรงเกียรตินะคะ ก็คลิปนี้ก็ขออนุญาตนะคะ จบคลิปสำหรับคลิปนี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าจะพาไปเที่ยวน้ำตกห้วยจันทร์นะคะ ทุกคน กดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะ สวัสดีค่ะ